สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้านะอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับในทุกช่องทางนะครับ วันนี้พี่เจมส์นะครับ มารวมรถนะครับที่มีอุปกรณ์เป็นหางตัดหญ้านะคุณผู้ชมนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหารถไปตัดหญ้าในสวนนะคุณผู้ชม วันนี้นะครับพี่เจมส์มี สอง คันนะคุณผู้ชมนะให้เลือก สอง คันนะคุณผู้ชมมี สามสิบสอง แรงนะครับมี สามสิบสี่ แรงคุณผู้ชมนะครับเลือกเอานะครับตามความเหมาะสมของคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเริ่มจากคันแรกนะคันนี้คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพนะครับตัวรถมีใบดันแล้วก็ด้านหลังเป็นตัดหญ้าใหม่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เจมส์ติดตั้งให้นะครับเมื่อคุณลูกค้าสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนส่งพี่เจมส์จะจะจะติดตั้งหางตัดหญ้าให้นะครับสภาพรถไปแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเครื่องเกียร์ดีแต่รถเก่าปีไปหน่อยนะแต่ก็ยังน่าใช้คุณผู้ชม ด้านหลังเป็นหางตัดหญ้านะคุณผู้ชมนะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับตัวรถ มีใบดันแล้วก็มีตัดหญ้านะคุณผู้ชมนะใครมองหารถตัดหญ้าในสวนอยู่นะครับราคาย่อมเยาราคาไม่ถึง สองแสนก็มาเอาคันนี้คุณผู้ชมนะครับมาอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะครับคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้ปีใหม่หน่อยนะคันนี้อุปกรณ์นะคู่รถเขานะไปพร้อมกันเลยนะคุณผู้ชมนะมีใบดันหน้าแล้วก็มีหางตัดหญ้าใหม่คุณผู้ชมสามสิบสองแรงเหมาะแหละเอาไปตัดหญ้าในสวนทุเรียนสวนยางสวนปาล์มคุณผู้ชมคันนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับรถปีหกสี่นะคุณผู้ชมนะตัวรถน่าใช้คุณผู้ชมราคาย่อมเยาราคาไม่ถึง สามแสน นะครับคันนี้สามสิบสองแรงคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใบดันกับตัดหญ้าใหม่นะคุณผู้ชมนะครับทั้งสองคันเลยนะคุณผู้ชมนะใบดันตัดหญ้าใหม่คุณผู้ชมถูกอกถูกใจคันไหนนะครับคันไหนมันลงล็อกนะครับกับตั้งในกระเป๋าเรานะครับสามารถโทรมาสอบถามพี่เจมส์ได้สามารถโทรมาปิดได้คุณผู้ชมพี่เจมส์ร้านจริงส่งจริงคุณผู้ชมร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาสามอำเภอแกลงนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งขอบคุณมากครับ